ไอ้กอนไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้กอนไอ้กอน ไอ้กอน กูจะไปลง TikTok แล้ว
เจ็บจัด
ต้องแอบขมุดขมุด
ปัญญาแป๊บปัญญาแป๊บ
ขมุดขมุดไอ้กอนขมุดมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วไอ้กอนเข้ามาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมพี่กี้เหลี่ยม
ไอ้กอนเร็ว
ปัญญาแป๊บพี่ปัญญาแป๊บ
ไอ้กอนเร็วพี่ขอช็อตนึงพี่จะไปลง TikTok ไอ้กอน
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แน่จังหวะนี้แน่จังหวะนี้แน่กอนจังหวะนี้แน่กอน จังหวะนี้แน่นี่แหละนี่แน่ไอ้กอนนี่แน่
เอ้
โอ้ย
ย
ผมสั่นแนบแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย4-0เลย4-0เลย
ไม่สมชื่อเลยนะเราอ่ะเออ
พี่กี้แอบเล่นมาปะเนี่ย
พี่กี้เล่นเครื่องผมทุกวันครับทุกคนครับแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะตึงขนาดเนี้ย
ผมไม่เล่นเลยนานๆทีเล่นอ่ะ
กูไม่ต้องข้ออ้างเลยเมื่อกี้ยังมั่นใจอยู่เลย ถึงกอนจะแพ้เดี๋ยวพี่จะเอาครอบครัวหัวฟ้ามาตบพี่กี้ให้หมดทุกคนเลยเขายังมีลูกศิษย์อีกตั้งเยอะตั้งแยะไหนจะเป็น
โอ๊ย
ดีมเมอร์เยอะแยะ
โดนอ่ะโดน
อ่ะ
มาดิพี่มาดิมาดิโอ้ยเจียวเจียวตูดเจียวตูด
มีนั่งให้ด้วย
ไอ้กอนขอเน้นๆพี่ขอเน้นๆก่อน
เอาพี่ออกมาดิพี่หายไปไหนเอา
พี่ขอเน้นๆก่อนพี่ขอเน้นๆ
โอ้ย
เอ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
โอ
ทำไมห้ยงทำไมหยงทำไมหยงทำไมหยง
ย โอ้ตาเดียวทำเป็นขิง
เราได้แล้วได้มาหมดเลยกับคุณแล้วว่าตอนเขาก็เอามือเดียวที่มือที่มันยิงเขามาเล่นกันแล้วเขา
ดีนะ